ถ่ายภาพจราจรลง
ข้อแรกครับไป
ห้ามบีบแตร
ยังไม่ใช่
อ้าว
แต่ห้ามถูกแล้ว
รถที่มีความสูง3 เมตรห้ามบีบแตร
ยอด
ทีนี้มันจะมีอะไรนอกจากห้ามบีบแตรวะ
เออ
ห้ามเป่าแซกโซโฟนห้ามเป่าแซกโซโฟน
ห้ามแตรดังห้ามแตรดังใช่ปะ
ห้ามแต่งท่อห้ามแต่งอะไร
ห้ามบีบแตรเกิน3 เมตร
ไม่ใช่เกี่ยว
ห้ามบีบแต่อาจจะแบบว่าบริเวณนี้หรือเปล่า
มีความบริเวณนี้อยู่
แต่ไม่ใช่เหรอ
ห้ามส่งเสียงดังในบริเวณนี้
ถูกต้อง
เฮ้ย
ป้ายห้ามใช้
ห้ามใช้เสียง
เยสมีเฉลยให้ด้วย
ไปง่ายมาก
ห้ามจอด
ถูก
yes
ไปห้ามจอดนะครับ
มึงเก่งจังวะ
นั่นน่ะดิ
ห้ามอยู่เทิร์นด้านซ้ายครับผม
ห้ามอยู่ด้านซ้ายถูกต้องครับ
ห้ามอยู่เถิน
อุ้ยนี่ไม่รู้เลยอ่ะ
ยอด
ต่อนะไป
ห้ามแว้น
ห้ามขี่บิ๊กไบค์
ไม่ใช่
มันไม่ได้ห้าม
ใช่ไปห้ามไม่ใช่ไปห้าม
อุ้ยอ่า
ไอ้
บริเวณที่ขี่บิ๊กไบค์ได้หรือเปล่ากูก็เลื่อยเปื่อยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเลย
เกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้ว
อย่าตอบถูกนะ
ผมตอบถูก
ไม่ต้องเฉพาะกลุ่มขนาดนั้น
ทางสำหรับรถจักรยานยนต์
ถูกต้อง
เฮ้ย มันรู้ได้ไงวะ
ถูกต้องเนาะ
อย่าเครียดอย่าเครียด
มาง่ายมาก
ทางม้าลาย ข้ามป้าย ระวังมีทางม้าลาย
ทางม้าลาย
yes
นะครับ
อ่า เป็นทางม้าลาย
ได้อยู่นะครับต่อ ง่ายมาก
วงเวียนครับ
ถูกต้อง
เฮ้ย
อยากได้อันนี้
ต้องรู้จัก
เอออยากได้อะไรง่ายๆบ้างอะ
ต่อหลังๆมันเริ่มยากเรื่อยๆ
อุ้ยเนี่ยเห็นไหมล่ะง่าย
หยุด
ไม่ใช่
ห้ามใส่สีน้ำเงิน
เออน่าจะใช่นะลอง
ห้ามใส่สีน้ำเงิน
มันก็คือห้ามจอดปะไม่ใช่ห้ามจอดเหรอ
ใช่ห้ามจอด
แต่
แต่อะไร
มีแต่เหรอ
เพิ่มอธิบาย
ห้ามจอดรถสีน้ำเงิน
ห้ามจอดรถในวันอะไรสักอย่างอะ
อะไรอ่ะ
ตอบปะ
กำหนดระยะเปล่า
ห้ามจอด
ห้ามจอด
ป้ายห้ามจอดถูกแล้วครับแต่อธิบายเพิ่มด้วย
ห้ามจอดรถสีน้ำเงิน
ไม่ใช่ มันห้ามจอดไอ้นี่หรือเปล่าตลอดแนวเส้นสีแดงสีขาวอะ
อะไรไม่ต่อไม่ต่อ
เดี๋ยวอีกเหรอ
อะไรอ่ะ มีแค่นั้นเหรอ สีแดงสีขาว
ถูกแล้วกัน
อ้าวเห็นไหมล่ะ
ห้ามจอดชั่วคราวได้
จอดได้แป๊บหนึ่งเส้นสีแดงสีขาว
ต่อ
ใช้ความเร็วไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
ไม่เกินที่เป็นสีแดง
ใช้ความเร็วขั้นต่ำ30
ถูกต้อง ต่อไป
ทางข้างหน้ามีสะพานนะครับ
อะไร
สะพานที่มันเปิดปิดได้
เฮ้ย
เก่งว่ะ
เออ
เก่งว่ะ
เก่งเก่ง
ต่อ